สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading ครับ Lua Script IQ Option คลิปนี้ครับจะแนะนำวิธีการเทรด Forex ใน IQ Option นะครับมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเทรด Forex ใน IQ Option นี้เราจะต้องเริ่มต้นอย่างไรนะครับคลิปนี้ ผมจะแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเทรด Forex ใน IQ Option นะครับก่อนอื่นนะครับจะต้องทำการตรวจสอบ บัญชีเทรดก่อนนะครับว่าบัญชีของเราเป็นบัญชีเทรดแบบ Margin หรือยังนะครับโดยที่มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับหรือมาตรงนี้ก็ได้นะครับมาบวกตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เรามาที่คำว่า Forex นะครับคลิกเข้าไป จากนั้นเลือกคู่เงินมาสักคู่หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ มาตรวจสอบนะครับว่า บัญชีของเราเป็นบัญชี Margin หรือยังนะครับโดยดูจากทางด้าน ขวาสุดนะครับตรงนี้มันจะมีคำว่า lot นะครับหรือว่ามีคำว่า Margin ตรงนี้นะครับแบบนี้คือเป็นบัญชีแบบ Margin เรียบร้อย นะครับพร้อมที่จะเทรด Forex นะครับในแบบที่ โบรก Forex โบรก Forex ทั่วไปนะครับใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับผมปิดไปสักหน้าต่างหนึ่งนะครับแล้วก็มาที่ตรงข้อมูลนะครับ Forex ผมชอบเทรดคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับอ่านี่ ทำไมถึงชอบเทรดคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับยูโรนะครับสกุลเงินนี้มี ประเทศหลายๆประเทศใช้งานนะครับฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับอีกฝั่งหนึ่ง มีการใช้งานเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้น สองสกุลเงินนี้นะครับก็จะมี ความรู้สึกว่าไม่อยากให้สกุลเงินของตัวเองแข็ง เกินไปหรือว่าอ่อนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะกระทบ กับคนเป็นวงกว้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอ่อนเกินไปนะครับหรือว่าแข็งเกินไปเนี่ยก็ราคาก็จะกลับมาที่เดิมนะครับตำแหน่งเดิมใกล้หรือว่าใกล้เคียงเดิมนะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับเรามาเริ่มต้นที่ข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลของคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับแต่ละคู่นี่ไม่เหมือนกันนะครับสินทรัพย์แต่ละสินทรัพย์นี่ไม่เหมือนกันนะครับมีหุ้นก็มีนะ นะครับเราต้องไป ดูข้อมูลก่อนที่จะเทรดนะครับมาที่ข้อมูลครับเราก็จะมีข้อมูลตรงนี้นะครับข้อมูลตรงนี้จะบอกรายละเอียดต่างๆให้เราทราบนะครับว่า ตอนนี้นะครับแท่งเทียนห้านาทีเนี่ยเขาบอกว่าห้านาทีนะตรงนี้แท่งเทียนหกสิบนาทีนะครับ ขออภัยพูดผิด แท่งเทียน เอช หนึ่ง นะครับหรือว่าหกสิบนาทีถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้แท่งเทียนหนึ่งวันนะครับหนึ่ง day เนี่ยตรงนี้ day หนึ่งนะครับตรงนี้ เอช หนึ่ง นะ ตรงนี้ห้านาทีนะครับ ห้า เอ็ม นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากราคาต่ำสุดไปราคาสูงสุดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหน่วยของ IQ Option บอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องบอกให้บอกเป็น pip นะครับตรงนี้จะต้องเป็น pip ให้เราถึงจะดีนะครับ เพราะเราไม่ต้องไปคำนวณซ้ำใหม่นะครับก็คือใช้ข้อมูลได้เลยถ้าบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะต้องไปคำนวณนะครับอันดับแรกนะครับโน้ตไว้นิดนึงนะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ในการเทรด Forex ก็คือ pip นะครับอ่า pip ก็คือระยะห่าง จากราคาหนึ่งไปอีกราคาหนึ่งนะครับเรียกว่า pip นะครับเดี๋ยวเราจะมีวิธีการคำนวณคร่าวๆให้นะครับอันที่สองนะครับ pip value อ่าอันนี้ต้องรู้เลยนะครับ Pip value value ยู อี นะครับ อันที่ สาม ก็คือความผันผวนความความผันผวนหรือ volatility นะครับออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ความผันผวนต้องรู้นะครับเดี๋ยวผม จะแนะนำวิธีการคำนวณทั้งหมดเลยนะครับสามอย่างในวันนี้นะครับสำหรับการเทรด Forex ในเบื้องต้นนะครับ ไปต่อครับรายละเอียดตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็จะบอกข้อมูลต่างๆให้เรานะครับ คืออัตราแลกเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ข้อมูลแล้วก็ ข้อมูลแล้วก็เข้ามาดูนะครับเราต้องดูนะครับก่อนที่เราจะเทรดเนี่ยเรา จะฟัง อย่างเดียวไม่ได้นะ เราจะต้องมาดูข้อมูลต่างๆ นานาด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนี่ หนึ่งปี สอง ปี สาม ปีนะครับแล้วก็ว่าไปนะครับ รายละเอียดต่างๆ เอาไปต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ข่าวนะครับ ข่าวก็จะเกี่ยวกับคู่เงินยูโรกับ ยู เอส ดี นะครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์คู่เงินสกุล อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ก็วิเคราะห์ให้เราตั้งแต่ หนึ่ง นาทีนะครับ หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครจะเทรด binary option หรือดิจิตอลเนี่ย แนะนำว่าให้ท่านมาเอาข้อมูลตรงนี้ไปตีเป็นแนวรับแนวต้านได้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องไปขอจากใครนะนี่ ไอ คิว Option นี่คำนวณไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ท่านก็เอาไปใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในการเทรดได้เลยนะครับ pivot point นะครับหรือว่า pivot ตรงนี้คำนวณจากอะไรบ้างนะครับ วิธีการคำนวณมีแต่แบบคลาสสิกนะครับฟิโบนัชชีนะครับคามาริล่านะครับวูดดี้เดมาอ่ะ เดอร์มาร์กนะครับนี่ มีครบเลยนะครับนี่เราใช้งานแต่ใช้ทั้งหมด ห้า ตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ขอแนะนำว่าให้ท่านใช้แบบฟิโบนัชชีดีกว่านะครับอ่านี่มันจะคล่องแคล่วกว่านะเพราะว่าใน ไอ คิว Option มีเครื่องมือ Fibo Retracement มาให้นะครับ ไปต่อนะครับเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับก็คือ ข่าวต่างๆ นานานะครับเรามาดูสัปดาห์นี้ก่อนหน้านี่เขามีข้อมูลให้เราหมดนะครับ สัปดาห์ถัดไปนี่ ตอนนี้คืออะไรนี่ตอนนี้ คาดการณ์ก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวเรื่องข่าวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ เราแค่ดูข่าวในแต่ละวันนี้เราก็ยังสามารถที่จะเดาเหตุการณ์ข้างหน้าได้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าออเดอร์ทิ้งไว้เป็นวันก็ยังได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นในการเทรดเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับสอง สอง สอง วิธีการวิธีการก็คือทางเทคนิค เทคนิคคือการดูแท่งเทียนดูกราฟ ดู price action ดู Fibo ดูอะไรต่างๆ นานาพวกนี้นะครับ อี เอ็ม เอ เอส เอ็ม เอ หรือ Oscillator หรือ Indicator ต่างๆนี่ก็เรียกเรียกเทคนิคนะครับ อันที่ สอง ก็คือปัจจัยพื้นฐานนะครับสองอันนี้ไอ้ตรงนี้ก็คือปัจจัยพื้นฐานนะครับนี่ว่าพื้นฐานของคู่ สกุลเงินยูโรกับดอลลาร์เป็นอย่างไรนะครับ เราสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์เอา สอง อันนี้บวกกันเนี่ยสามารถที่จะเทรด Forex ได้แล้วนะครับ หรือท่านเชี่ยวชาญมากก็เทรดแบบเทคนิคอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือบางท่านก็จะใช้ปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียวก็เทรดได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูวันนี้วันที่ สิบหก นะครับ เราก็มาดูข่าวสักนิดหนึ่งนะครับอ่านี่เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับนี่หา หาดูนะครับ เวลาตอนที่เราเทรด binary option เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูนะครับ มาดูเวลานี่เวลาเนี่ยข่าวออกเวลาอะไรนะครับ เราไม่ต้องไปเทรดเวลาที่ข่าวออกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาข่าวออกเนี่ย สมมุติว่าราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้นี่นี่ เวลาเราจะกดขึ้นเนี่ย เราอยากจะเอาเส้นราคาตรงนี้ แต่เรามันจะมาติดตรงนี้นี่ เรากดขึ้นนะ มาติดตรงนี้ เวลาเราจะกดลงเนี่ยมันมาติดตรงนี้นะครับนี่ คือราคาไม่ได้เปรียบนะในการเทรด เพราะฉะนั้นเวลาข่าวออกเนี่ยเนี่ยเรามาดูเลยนะ ไม่ต้องไปเทรดนะครับ มันเทรดไม่ได้อยู่แล้ว เทรดได้นะ ท่านต้องรับว่าความเสี่ยงไม่ได้ของผมผมก็คือมัน ไม่ได้ราคาที่ต้องการนะครับ นี่ไม่ได้ราคาที่ต้องการเอาดีเรื่องข่าวเราค่อยว่ากันนะครับ กลับมานะครับมาที่ อีกแท็บหนึ่งนะครับ เงื่อนไขการเทรดเอามาดูตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ตัวเลขอ่าตัวเลขก็คือตัวเลขตรงนี้นะครับอ่า digit digit อ่าตรงนี้มันห้าตำแหน่งเนาะแต่ว่าของ ไอ คิว Option นี่ อ่าบอกไว้หกตำแหน่งนะครับหกตำแหน่งของเขาคืออะไรคือนี้นะครับอ่าคือนี่ คือราคาที่ปรากฏอยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับนี่ตรงตรงเส้นราคาชี้เนี่ยนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยดูเมาส์ผมนะฮะนี่ มันมีทั้งหมดกี่ตำแหน่งห้าตำแหน่ง อ่าห้าตำแหน่งนะ แต่ดูตรงเส้นราคาตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับนี่ บอกให้เราไว้หกตำแหน่งนะครับแต่ว่าในอ่าโบรก Forex ทั่วไปเนี่ยก็คือจะใช้ห้าตำแหน่งแต่ไม่เป็นปัญหานะครับสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับเหมือนกัน อันนี้ตัวอย่างในการเข้าเอาเดี๋ยวกลับมาดูตรงข้อมูลนิดนึงนะครับเงื่อนไขการเทรด ไปต่อนะฮะอ่า ระดับระดับที่จำกัดความหมายก็คือว่าเวลาเราจะตั้ง limit นะครับอ่า limit ผมใช้ปากกาหนาเลยแล้วกันนะ limit เนี่ยก็จะมีทั้ง buy limit นะครับแล้วก็อันนี้ buy นะแล้วก็ sell limit นะครับในการตั้ง limit เนี่ยระยะห่าง จากเส้นราคาปัจจุบันเนี่ยจะต้องห่างกันสอง pip เห็นไหมอ่ามีหน่วยเป็น pip แหละอ่าสิ่งแรกที่ต้องรู้นะครับระลึกเลยนะ ก่อนที่จะเทรด forex ก็คือ pip นะ pip นะครับไม่ใช่ pip install ของ Python นะ pip อ่า pip อ่า pip เติม s ไปด้วยก็ได้นะครับ pip หลายๆ pip อ่า ไปต่อนะฮะระดับสัญญาเอาอีกตัวหนึ่งนะครับลืม อ่าระดับ stop นะครับ stop ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับก็คืออ่า stop stop ก็จะมี buy stop นะครับแล้วก็ sell stop อ่า รวมรวม stop เข้าไปด้วยมันยังเป็นเรื่องของ ที พี อ่า stop นี่ก็ยังมีเรื่อง ที พี นะครับแล้วก็จะมี เอส แอล ด้วยนะครับสองตัวนี้จะต้องตั้งห่างจากเส้นราคา ห่างกันสอง pip อ่ายกตัวอย่างสมมติว่าเส้นราคาอยู่ตรงนี้นี่ เส้นราคาสมมติว่าเราจะตั้ง ที พี อ่า ที พี ที พี ตรงนี้ขึ้นมาเราจะต้องให้มันมีระยะห่างสอง pip นี่นะครับ แล้วทุกโบรกมันมีเหมือนกันไหมตรงนี้มีเหมือนกันนะครับ เราจะต้องไปดูใน เอ็ม ที สี่ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนานาเอาไว้ให้เรานะครับ วิธีการเทรดขนาดสัญญานะครับ contract size ตรงนี้ก็คือหนึ่งล็อตนะครับหนึ่งล็อตเท่ากับ หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับหนึ่งแสนดอลลาร์ตามหน่วยที่เราลงเอาไว้นะครับ ตามหน่วย อันนี้อ่ะหนึ่งแสนยูโร อันนี้เขาบอกหนึ่งแสนยูโรอ่ะตามหน่วยนี้นะครับ ไปต่อนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็น forex forex อ้าว มาดูส่วนที่สำคัญตรงนี้นิดนึงนะครับ นิดเดียว spread นะครับ spread ก็คือค่าบริการจากโบรกเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง pip มามีหน่วยเป็น pip อีกแล้ว นี่เห็นไหม pip นะครับ อันนี้เป็น pip หนึ่งจุดหนึ่ง pip บางโบรกเนี่ยคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ตรงเนี้ยนะครับ นี่ ตรงเนี้ย บางโบรกนี่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ขึ้นถึง สองจุดหก นะครับ บางโบรกนะอ่ะอันนี้คู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ อ่า ยู เอส ดี เดี๋ยวเราไปดูทองบ้าง เอาทอง ทองให้เท่าไหร่ อ่า เราเปิดมานะครับ อ่า กดเครื่องหมายบวกนะครับ เพิ่มแท็บทองเข้าไป ทองจะอยู่ที่สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ เปิดมาเลยครับ ทองคำเนี่ย แล้วก็มาที่ข้อมูลนะครับ แล้วเราก็มาดูเงื่อนไขการเทรดเนี่ยมาดูนะ pip เนี่ย ศูนย์จุดแปด นี่ถือว่าน้อยมากนะ แต่เราจะต้องไปดูอย่างอื่นด้วย เอาเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูแค่ pip อ่า ดูแค่ spread มันถูกไม่ได้นะ เราต้องมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เขาบอกปริมาณขั้นต่ำในการเทรดนี่ ไอ คิว เนี่ยขั้นต่ำก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ ถ้าเป็นโบรก Forex ทั่วไปเนี่ย จะขั้นต่ำก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นต่ำของ ไอ คิว Option เนี่ย เทียบกับบัญบัญชีเซนนะครับอ่าเซนนะครับ ออกหลอตขั้นต่ำได้ เพราะฉะนั้นเรามีบัญชี ไอ คิว บัญชีเดียวนะครับ เทรดเหมือนบัญชีเซนก็ได้นะครับ เทรดเหมือนบัญชี standard ของ Forex ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ ปริมาณขั้นนะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือนี่นะ ก็คือนี้ขั้นต่ำของเขาก็คือนี่นี่แต่เราเลื่อนเห็นไหมนี่ มันจะขึ้นสมมุติว่าตรงนี้มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เวลาเราเลื่อนเลื่อนลงไม่ได้เห็นไหมนี่ นี่เลื่อนลงไม่ได้เลื่อนขึ้นอ่า step ขึ้นเห็นไหมแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ มากลับมาที่เงื่อนไขการเทรดนะครับ ไปต่อนะฮะอ่าเลเวลเลทหนึ่งต่อห้าร้อยหรือว่าอ่าถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ ตรงนี้อ่าหนึ่งต่อห้าร้อยนะครับ บางโบรกก็ให้หนึ่งต่อสามพันนะครับเลเวลเลทก็คือเปรียบเสมือนการให้ทุนมาเทรดนะครับของโบรกเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับอ่าอ่าเลเวลเลทสูงนะครับ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับเลเวลเลทต่ำเนี่ยก็ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเลเวลเลทน้อยเนี่ยไม่ใช่เลเวลเลทต่ำนะคือต่ำกับน้อยอันเดียวกันไหมอันเดียวกัน ถ้าเลเวลเลทน้อยเนี่ยนะครับมันก็เวลาเราเทรดแล้ว margin level เราเหลือน้อยเนี่ยระวังให้ดีตรงนี้นิดนึงนะนี่เกิดโบรกอยู่ดีๆวันดีคืนดีลดเลเวลเลทลงนะครับมันเราอาจจะล้างพอร์ตได้เลยนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็คือมาตรฐานนะเราต้องเช็คกับทางโบรกด้วยนะเช็คกับโบรก Forex ที่เราเทรดด้วยเฮ้ยเวลา ช่วงข่าวออก ซี พี ไอ เนี่ยเออ ซี พี ไอ ข่าวแรงหรือ Non Farm เนี่ย ถามเขานิดนึงนะถามเอาเอกสารมาเลยนะเขาถามเขานิดนึงว่า ไอ้ไอ้ leverage เนี่ยคุณจะลดหรือเปล่า leverage อ่า มันคงที่หรือเปล่านะหรือมันคงตัวไหมหรือว่ามันจะลดลดขึ้นหรือขยายขึ้น ขยายออกตาม ความเสี่ยงจากข่าวนะครับเราเราต้องเช็คนะฮะตรงนี้เออตรงนี้เราจะ เราต้องรู้อ่าเราต้องรู้นะครับ leverage ไปต่อครับ ค่า commission fee เอาดีเยี่ยมนะครับถือว่าดีเยี่ยมนะครับนี่จุดสำคัญเลยนะครับตรงนี้ดีเลยนะตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับก่อนที่เราจะเทรดเนี่ยเรามาดูไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับสมัครเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บเราเปิดคู่เงินมาดูเลย swap buy มันเท่าไหร่ ถ้า swap buy มันเป็นบวก ถือว่าดีเยี่ยมนะครับเป็นบวกดีเยี่ยมเลยฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับฝั่งที่เป็น buy ก็ได้ฝั่งที่เป็น sell ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลบเมื่อไหร่ปุ๊บไม่ดีนะครับแต่ทีนี้มันเป็นลบเนี่ยเราจะต้องมีจุดขอบเขตที่เรายังพอรับได้นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะลบ สองเปอร์เซ็นต์ ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ยอมรับได้นะครับ บางโบกนะครับท่านต้องไปเช็คโบกของท่านนะบางโบกนี่ลบแปดนะครับบางโบกนี่ลบห้าเนี่ย โอ้ยตายกันพอดีเลยนะครับวันดีคืนดีเทรดแล้วเกิดเทรดผิดทางแล้วออกหลอดเยอะด้วยนะครับตั้งใจจะเทรดสั้นนะกลายเป็นเทรดยาวไปเลย กลายเป็นต้องถือข้ามคืนนะครับแบบนี้ลบ แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวนะครับท่านหมดตัวนะครับเนี่ยเราจะต้องเช็คข้อมูลนะครับนี่ตรงนี้นะเงื่อนไขในการเทรดเนี่ย สำคัญมากเลยนะครับไอ้ตรงนี้เอา สรุปนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องดู swap นะเริ่มต้นเลยผมขีดตรงนี้ spread เนี่ยอันนี้เมื่อกี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสอง แล้วนะครับแล้วก็ระดับจำกัดอ่านี่ตรงนี้นะครับ ว่ามันจะต้องห่าง ในการตั้งเท่าไหร่บางโบกก็สี่ pip บางโบกก็หนึ่ง pip ก็แล้วแต่นะตรงนี้นะฮะแล้วก็ อะไรอีก leverage อ่านี่ตรงนี้นะครับจะต้องต้องไปดูนะในการเทรดอันนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องรู้ก่อนเทรดนะครับ ไปต่อครับเราจะมาทดลองเทรดกัน ผมปิดออเดอร์ทั้งหมดก่อนนะครับวิธีการปิดออเดอร์นะครับมันก็ไม่ยากนี่เห็นไหมนี่ของ ไอ คิว Option มันดีตรงที่ว่าไม่ว่าเราจะมีออเดอร์เท่าไหร่ก็แล้วแต่ยกตัวอย่างนะผมกดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลงงี้นะสมมติสมมติผมมีออเดอร์เยอะๆนะฮะ นี่ ไอ คิว Option เนี่ยดูนะดูนะนี่ มีทั้งหมดผมมีทั้งหมดห้าออเดอร์นะเราสามารถที่จะปิดไปทีละออเดอร์ได้นะปิดออเดอร์นี้อ่ะ นี่ ปุ๊บอ่ะไปแล้วนะครับวันนี้ได้กำไร ศูนย์จุดหก เหรียญไปแล้วแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดมันทั้งหมดทำอย่างไรดูนะนี่ ตรงนี้ นี่ เราสามารถที่จะคลิก ปิดห้านี่ได้เลยยืนยันปุ๊บนี่ปิดหมดเลยทีเดียวนะนี่ ทีเดียวนะฮะครั้งเดียวนะปิดทีละอันก็ได้ปิดทั้งหมดก็ได้นะครับบางโบรก Forex เนี่ย เอ็ม ที สี่ เนี่ยเราไม่มีโปรแกรมมาให้นะท่านจะต้องไปหาข้อ หาโปรแกรม อี เอ นะครับ Expert Advisor มาติดตั้งนะครับเพื่อที่จะทำการปิดทั้งหมดได้นะครับนี่แบบนี้ อ่า pending นี่คำสั่งซื้อลงหน้าก็มีเหมือนกันนะฮะนี่เราก็ยกเลิกก็ได้นะนี่ยืนยันอ่ายกเลิกไปเลยนะนี่อ่าเดี๋ยวเรามาทดลอง เทรดไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องของการคำนวณหาเรื่อง pip ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาข้อมูลตรงนี้ดีกว่า มาที่ข้อมูลตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันตรงนี้ดีกว่านะครับหลักการนะครับในการหา pip อ่า พี ไอ พี นะครับ คือนะครับราคา max นะครับ max price ลบด้วย min price อ่า แล้วก็ สูตรนะครับสูตรของผมเนี่ยคูณ หมื่น ก็จะออกมาเป็น pip นะครับอ่า max สูงสุดนะครับลบต่ำสุดนะครับคูณหมื่นนะครับสำหรับคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ คู่ เจ พี วาย นี่ไม่ไม่เหมือนนะมาคูณหมื่นไม่ได้นะทองนี่ไม่ไม่ได้นะอ่าเดี๋ยวแต่ผมแนะนำไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับแนะนำไอ้คู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ก่อนเอายกตัวอย่างนะตรงนี้ ถ้าเราอยากจะเช็คว่า ราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดสองเก้า ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ วิ่งมาจนถึงเนี่ย ราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดหกแปด เนี่ยคิดเป็นกี่ pip นี่ เราก็กดเครื่องคิดเลขเลยนะครับเดี๋ยวผม กดไปพร้อมกันเลยนะครับก็คือเอา หนึ่งจุดศูนย์ เจ็ดเจ็ดหกแปด นะ ลบด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดสองเก้า เท่ากับเท่ากับเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขไปพร้อมๆกัน มือใหม่ก็ทำตามได้เลยนะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าการเรียนรู้การเทรด Forex มันจะทำให้ท่าน ล่าช้าไม่ทันเพื่อนนะไม่ไม่ใช่นะมีประโยชน์มีประโยชน์ ต่อการเทรดเอาไปปรับปรุงเทรดกับ Binary Option ยังได้เลยนะ ตรงนี้ได้เท่ากับ ศูนย์ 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 สาม เก้า คูณ หมื่น ง่ายๆนะครับจะเท่ากับ สามจุดเก้า pip นี่เรารู้แล้วนะนี่ ตรงนี้ก็คือ สามจุดเก้า pip อ่าเดี๋ยวเรามาลองคำนวณตรงนี้ดู การเปลี่ยนแปลงหกสิบนาทีตรงนี้นะครับเราก็เอาไอ้ตรงนี้ตั้ง ตั้งเลยนะครับตามตามผมได้เลย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด ผมกดเครื่องเลขนะเจ็ดอีกตัวหนึ่งลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด หกหก นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นคูณ หมื่น ก็จะเป็น สิบเอ็ด pip อ่า ได้มาแล้วนะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงหนึ่งวัน การเปลี่ยนแปลงหนึ่งวันอ่าก็คือ หนึ่งจุดอ่ากดเครื่องเลขไปพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดสี่ นะครับตั้งลบด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด สามสี่ นะครับได้ทั้งหมดห้านะครับห้าไหม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดสี่ ลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสามสี่ โอเคได้ห้านะครับได้ห้าสิบ pip นะตรงนี้ได้ห้าสิบ pip นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะครับว่าหนึ่งวันเนี่ย มีความผันผวนอยู่ที่ห้าสิบ pip นะครับ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงมีความผันผวนอยู่ที่สิบเอ็ด pip นะครับแล้วก็ห้านาทีนี่มีความผันผวนอยู่ประมาณ สามจุดเก้า pip เพราะฉะนั้นเราก็ตีไปเลยว่าตรงนี้สักประมาณสักสี่ถึงห้า pip นะครับนี่ ตรงนี้เราก็ตีไปนะครับ ประมาณสักอ่าเราก็คือสัก สิบ ถึง สิบห้า pip นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาสักประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ pip นะครับนี่เพราะฉะนั้นเราก็ตีความผันผวนสำหรับคู่นี้ไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ประมาณถ้า ห้า นาทีก็ ห้า pip นะครับ แล้วก็ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงก็ประมาณ สิบห้า pip แล้วก็ หนึ่ง วันก็ประมาณสัก หกสิบ pip นะครับ อันนี้คือ pip นะ ทีนี้ pip value นะครับ value ของอ่าของ pip เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับหนึ่งล็อตนะครับหนึ่งล็อตหนึ่ง pip นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเทรดนะครับหนึ่งล็อตนะครับ มันจะคิดอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องไปคำนวณหา pip value วันนี้จะไม่ได้คำนวณหา pip value ให้ดูนะฮะ แต่ว่าเราจะเอา pip value เนี่ยอ่า pip value ของของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับหนึ่ง pip จะเท่ากับ สิบ ดอลลาร์นะครับ สิบ ดอลลาร์นี่สิบ ดอลลาร์คร่าวๆนะฮะ คู่อื่นไม่เหมือนกันนะครับ เราจะต้องไปเช็คนะครับต้องมันมันมีสูตรคำนวณนะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้คำนวณเรื่องนี้ให้ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ประมาณสัก ห้าสิบ เนาะอ่าสี่สิบอ่าสี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญอ่าตรงนี้ผมคร่าวๆเป็น ห้าสิบ ดอลลาร์แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสักอ่าคูณสิบไปเลยนะครับอ่าคูณสิบก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณสัก หกสิบ ดอลลาร์อ่ะหกร้อย ดอลลาร์นะครับนี่เพราะฉะนั้นความผันผวนที่ตีเป็นเงินแล้วนะครับ ก็คือถ้า ห้า นาทีก็ประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์ ตีความผันผวน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หกสิบ นาทีเนี่ยตีเป็นเงินออกมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ความผันผวน หนึ่ง วัน ตีออกมาเป็นเงินก็ประมาณสัก หกร้อย ดอลลาร์นะครับนี่เรารู้ตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะทำการเทรดได้วันนี้นะครับ เราก็จะรู้เรื่อง pip วิธีการคำนวณหา pip ง่ายๆของคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ อันที่ สอง ก็คือ pip value pip value อันที่สามเนี่ยก็คือผันผวนความผันผวน ผันผวนเนี่ยมันจะมีเครื่องมือหลายอย่างให้เรานะครับ ผันผวนนะตรงนี้ไม่ว่าเราจะใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆ ที่วัดความผันผวนได้เดี๋ยวเรื่องความผันผวนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเทรดกันก่อนนะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมตี trend line นะครับ ก็คือตีจากจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ มาหาจุดสูงสุดตรงนี้นะครับตำแหน่งที่สองนะครับ แล้วก็มันก็เฉียงลงแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตีต่ำสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตีต่ำสุดตรงนี้นะครับ ตีค้างเอาไว้แบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมก็จะทำการเทรดนะ ถ้าเกิดว่าราคาวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับวิ่งขึ้นอย่างนี้ เมื่อกี้มีออเดอร์ค้างอยู่นะ ผมตั้งเอาไว้ ก็คือผมตั้งอ่าตั้งเขาเรียกว่าตั้ง pending order เอาไว้นะครับดูวิธีการเทรดนะครับ ถ้าเราจะเทรดราคาปัจจุบันนะครับจะมีอยู่ สองสาม คำสั่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกดขึ้นนะครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ราคากำลังขึ้นอยู่เราก็กด buy ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราจะต้องมาใส่หลอตก่อนอ่าผมจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เราลองใส่กดเข้าไปนะฮะบึ๊บเข้าไปอ่านี่ขึ้นไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะกดลงอ่าสมมุติว่าอ่ะกดลงให้ดูก่อนนะครับปึ๊บเข้าไปแบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะ กดลงในขณะที่ราคาวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะ วิ่งขึ้นไปอีกสักอ่าถึงนี้นี่ถึงตรงนี้เนี่ยผมอยากจะ sell ลงมา ผมจะทำอย่างนี้นะ ก็คือเมาส์เนี่ยนะครับเมาส์เราเนี่ยนะครับ เอามาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ บวกเข้าไป จากนั้นเสร็จปุ๊บมันจะมีอ่า สร้างตำแหน่งล่วงหน้านะครับ ก็คือเราจะสั่งซื้อล่วงหน้าว่างั้นเถอะเราก็คลิกไปทิ้ง จากนั้นเสร็จปุ๊บเรามาคลิกตรงนี้นะครับ นี่ เราก็จะได้ตำแหน่งซื้อล่วงหน้าเรียบร้อยนะครับ นี่มันจะขึ้นตรงนี้มาให้เรา ถ้าเราอยากจะยุบตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนด้านข้างตรงนี้ได้นะครับ โดยที่เอาเมาส์เนี่ย เมาส์เรามาคลิกทีหนึ่งแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะนี่ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะนี่เราสามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนปรับแต่งอะไรได้นะครับ เพิ่มหลอดก็ยังได้นะครับ นี่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราค้างไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้ไปต่อ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ buy ล่ะ เออถ้ากราฟมันลงมาถึงเอาถึงตรงนี้ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่ เราอยากจะ buy ได้ไหมได้นะครับ วิธีการเหมือนกันนะเอาเมาส์เนี่ยมาชี้อ่าเส้น แล้วก็คลิกบวกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งล่วงหน้านะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็กดซื้อที่ คลิกเข้าไป เราก็จะได้ ราคา pending มานะครับ นี่แบบนี้นะ ทีนี้ไปต่อ แล้วออเดอร์ที่เราเข้าไปตอนนี้เราทำยังไงอ้าวเราก็อาจจะไปตั้ง พี พี อ้าวเราก็ไปไปลองตั้ง ที พี ดูนะครับอ่าอันนี้คือคำสั่งซื้อล่วงหน้าสองคำสั่งครับ มี buy อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ แล้วก็มี sell ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ ยังไม่ได้ตั้ง take profit ยังไม่ตั้ง stop loss นะครับ มาดูตรงนี้นะครับคำสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อเข้าไปแล้วเมื่อกี้นะครับอ่านี่เราสามารถที่จะมาตั้ง profit ได้นะครับ take profit ตรงนี้นะครับอ่าเราลองตั้งดูนะ ดูนะครับ ผมจะกดเครื่องหมายบวกขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับนี่ บวกเข้าไปอีกทีนึงดูนะนี่มันก็จะบวกจะมีตัวเลขตรงนี้นะครับอ่า อันนี้คือเป็นดอลลาร์นะครับ เป็นเงินดอลลาร์จะมีหน่วยดอลลาร์ให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับนี่ เป็นดอลลาร์นะตรงนี้ เป็นเงินว่างั้นเถอะอ่า ตรงนี้เป็น pip นี่ไหมฮะเมื่อกี้ที่เราเรียนรู้เรื่อง pip กันเนี่ยเราจะต้องรู้ตรงนี้ pip แหละนี่ว่ามันมีกี่ pip นะฮะลองดูนะ ลองกดขึ้นไป ปึ๊บอ่านี่กดขึ้นไปอ่ากดบวกขึ้นไป กดบวกขึ้นไปกดพอ buy ใช่ไหม อ่า buy ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่า ที พี เราก็น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ buy ที พี อยู่ด้านบนนะครับ เอส แอล อยู่ด้านล่าง sell ที พี อยู่ด้านล่าง เอส แอล อยู่ด้านบนนะครับ ท่องจำเอาไปเท่านี้นะไอ้ประโยคเนี่ยมันจะเอาไปใช้ใน เอ็ม ที สี่ ได้นะครับแต่ถ้าตั้งผิดตั้งถูกเนี่ย ไม่ไม่ได้นะมันตั้งไม่ได้นะ สมมติว่าผมจะตั้ง ที พี อยู่ที่อ่า หนึ่งจุดแปดสี่ ก็แล้วกัน หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่ นะครับอ่าสำหรับไม้ buy เนาะไม้ buy take profit นะครับ คลิกเลยคลิกแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ แปดสี่ นี่กด enter ไปทีหนึ่งปึ๊บเข้าไป เอาเมาส์ชี้อีกทีนะ ดูนะ หกสิบ pip หกสิบจุดสาม pip ก็ถือว่าขึ้นสูงเหมือนกันนะครับ นี่ไง มาแล้ว อันนี้คือเขาคำนวณเป็นตัวเงินให้เราเลยนะครับนี่ ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลย แต่ มันอาจจะใช้ยากสักนิดนึงนะเนี่ยเนี่ยลองดูนะ อ่าเราลองอ่าดูดูฮะดู อ่า มันจะขึ้นขอบเขียวให้เรานะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่ค้างไว้นิดนึงนะฮะตรงนี้มันจะมีคำว่า ที พี เห็นไหม ที พี ที พี บวก ศูนย์จุดศูนย์หก ดอลลาร์แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่ เห็นไหม ด้านบนตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ อ่าทันหรือเปล่า มาดู sell บ้างอ้าว sell นะครับเมื่อเราเข้า sell เสร็จปุ๊บ ที พี ก็ต้องอยู่ด้านล่างนะครับอ่านี่ sell เราก็ลองกด sell อ่าแล้วทีนี้เราลองเอาสักอ่าหกห้าแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า pip เรากด enter ไปเลยปึ๊บเข้าไป นี่ sell มาแล้วนี่เราก็ตั้งไว้อย่างนี้อันนี้ buy ข้อดีของการเทรด forex ใน ไอ คิว Option ก็คือ เราสามารถที่จะตั้งซื้อล่วงหน้าได้โดยที่คำสั่งก็คือคำสั่งเดียวตั้งซื้อล่วงหน้านะ ถ้าเป็นใน เอ็ม ที สี่ เนี่ยท่านจะต้องไปทำความเข้าใจ buy limit sell limit sell stop buy stop นะครับแล้วก็ ราคาตลาดนะครับด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องความเสี่ยงต่างๆอีกมากมายนะครับถ้าจะต้องทำความเข้าใจ ด้วยนะครับทีนี้คำแนะนำในการเทรด forex ให้ดีทำอย่างไรเอาอย่างนี้นะครับ อันดับแรกนะครับโครงสร้าง โครงสร้างราคา ต้องเข้าใจโครงสร้างราคา ก่อนนะครับ แล้ว price action แท่งเทียนได้ไหม candle อ่า candle stick pattern เนี่ยเอามาใช้งานได้ไหม คำตอบคือได้นะครับอ่า candle stick pattern อ่า candle stick pattern นะครับ เอามาใช้ในการเทรดได้ไหมได้นะครับ แต่มีข้อแม้อยู่นิดหนึ่งถ้าท่านจะเทรด หนึ่ง เอ็ม เนี่ยลองไปคำนวณ หนึ่ง เอ็ม pip มันก็คงน้อยนิดหนึ่งนะมันไม่พอค่า spread ไม่พอนะครับท่านจะต้องขยับลองขยับไปเป็น ห้า เอ็ม คำนวณแล้วมันกราฟมันวิ่งหนึ่งแท่งแล้วมันพอค่า spread ไหมผมคิดว่า หนึ่ง เอ็ม กับ ห้า เอ็ม เนี่ยยังไม่เหมาะเท่าไหร่ อ่าสำหรับ candle stick pattern นะครับเพราะฉะนั้น อ่า ที่เหมาะนะครับก็คือ เอช หนึ่ง นะครับ เอช สี่ แล้วก็ ดี หนึ่ง แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับพวกนี้เราจะเห็นน้ำเห็นเนื้อนิดหนึ่งนะเพราะว่า หนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นะครับก็ประมาณสักอ่าสิบห้า pip นะครับอ่านี่สิบห้า pip หนึ่ง day เนี่ยเมื่อกี้ที่เราคำนวณนะครับตรงข้อมูลที่เราคำนวณกดคลิกเลขกันนะตรงนี้ก็ประมาณสักหกสิบ pip นี่ ก็ยังพอเห็นน้ำเห็นเนื้อนิดหนึ่งนะครับนี่แบบนี้นะเราก็จะมามาควบคุมในเรื่องของการออกหลอตตรงนี้นะครับเดี๋ยวในเรื่องของ Money Management เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับแต่เราเอาเบื้องต้นในการเทรดก่อนว่าการใช้งานเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยไป แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิป เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น แนะนำการเทรด Forex เบื้องต้นนะครับสำหรับ ไอ คิว Option นะครับน่าจะประเด็นไหนที่เพื่อนๆอยากจะทราบนะครับก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิป แนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ